สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกคุณนายตื่นสายกันนะคะ มาขยายพันธุ์กันนะคะ เพื่อตาม ใต้ต้นกระบองเพชรของเรานะคะ เพราะว่ามันจะได้ มีดอกสวย แล้วก็ตัดกันนะคะทำให้กระบองเพชรของเราโดดเด่นนะคะ ตอนนี้เราเมื่อวานเราปลูกไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปลูกเพิ่มกันอีกนะคะ ให้มันเต็มพื้นที่เลยค่ะ จะได้สวยๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะวิธี ก็ง่ายมากค่ะ เราไปตัดต้น คุณนายตื่นสายมาแล้วนะคะ จากแม่พันธุ์ แล้วทีนี้เราก็ขุดดินค่ะ ขุดดินไม่เละ แล้วก็ เอาต้น คุณนายตื่นสายเนี่ยค่ะ ปักลงไปในดินเลยค่ะ ปักได้ง่ายๆเลยนะคะ เอาก้านมัน ลงไป นี่ค่ะ มีก้านใหญ่หน่อย แล้วก็เอาดินกลบค่ะ กลบแค่นี้เลย เพื่อให้รากเขา ยึดติดนะคะ ปกติเขาจะปลูกง่ายมาก มากๆมากๆเลย เนี่ยค่ะ อันนี้มีดอกแล้ว ดินกลบ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะขุด แล้วเอาก้าน ปักลงไป แล้วก็กลบแค่นี้ค่ะ เขาก็จะเลื้อยออกดอกเลยขยายพันธุ์เรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยว พื้นที่ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยดอกนายตื่นสายแล้วก็กระบองเพชรของเราสวยงามนะคะ ได้ทั้งดอกได้ทั้งใบ ค่ะ แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆเลย ปลูกไปเรื่อยๆเลยค่ะ ยิ่งเยอะเขาก็ยิ่งแพร่เร็ว เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เราต้องรีบปลูกต้นไม้กัน เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องรดน้ำ ตอนนี้กระบองเพชรของเราก็ออกดอกด้วยนะคะ ยิ่งปักก็ยิ่งออกดอก ใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาโชว์สวนสวยๆให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ยังแบบ โล่งๆไม่มีอะไรนะคะ เป็นเด่น เดี๋ยวก็จะเต็มไปด้วยใครตื่นสายค่ะ สวยๆ โอเคค่ะ ใครสนใจก็สามารถสั่งคุณนายตื่นสายไปปลูกได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกระบองเพชร กินผลได้นะคะ